ถ้าเราพูดถึงราคาข้าวของเนี่ยนะฮะ ก็จริงแหละครับนะฮะค่าครองชีพนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราฟังโฆษกรัฐบาลนะเขาจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะฮะแต่อันนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือปุ๋ยคนละครึ่งครับ ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแต่ว่า หลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ในเรื่องของความชัดเจนว่าคนไม่มีโทรศัพท์ทำยังไงเพราะยังไม่มี ทางธกส.ก็จะให้โหลดแต่แอปนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้นะฮะตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่10กรกฎาคมเนี่ยนะครับเขาก็เปิดรับสมัครผู้ประกอบการ นะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งผู้ประกอบการที่ผลิตปุ๋ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวครับก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกรมการข้าวได้มีการออกประกาศรับสมัครผู้ประกอบการ นะผู้ประกอบกิจการปุ๋ยและก็ชีวภัณฑ์ เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะฮะจนถึงวันที่10กรกฎาคมนี้โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรปีการผลิต 67/68 นะครับ เฉพาะของชาวนาเท่านั้นนะชาวสวนอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้นะครับปุ๋ยคนละครึ่งนะฮะอันนี้เป็นของกรมการข้าวนะครับทีนี้ด้วยกรมการข้าวเนี่ยเป็นหน่วยงานในการรับสมัครผู้ประกอบการกิจการปุ๋ยและชีวภัณฑ์ตามโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับก็รับสมัครจนถึงวันที่10กรกฎาคมนี้นะเข้าไปที่ทางเว็บไซต์ของกรมการข้าวนะครับรายละเอียดก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้ประกอบกิจการปุ๋ยและชีวภัณฑ์ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการทางเว็บไซต์ของกรมการข้าวเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับก็หลายๆคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ให้ไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่ก็คือครัวเรือนหนึ่งถ้าท่านมีถึง20ไร่ท่านก็ได้สูงสุด10,000อ่ะนะฮะ10,000เนี่ยท่านเคยซื้อปุ๋ยเท่าไหร่ครับสมมุติว่าท่านเคยซื้อปุ๋ย 10,000 บาทนะฮะท่านก็จ่ายแค่ 5,000 อีก 5,000 รัฐบาลออกให้ก็คนละครึ่งครับเหมือนโครงการที่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับที่เราเคยได้เงินมาแล้วไปซื้อของคนละครึ่งก็แบบนั้นเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะฮะท่านก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของธกส.เอาไว้ก่อนนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายคนก็มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับท่านก็เข้าไปดูเดี๋ยวเขาจะให้ท่านซื้อทางนั้นแหละนะครับซื้อทางนั้นแล้วก็ไปดูว่ามีร้านค้าไหนเข้าร่วมนะครับส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รายละเอียดมาเหมือนกันนะครับว่าคนไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วร้านค้าจะไปเช็คได้ยังไงบ้างนะครับว่าร้านค้าอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็รอเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็ใกล้เข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาจะเริ่มประมาณ 15-16 กรกฎาคมนี้นะครับ นะฮะก็รออีกนิดนึงครับนะฮะ เพราะว่าระยะเวลาโครงการเนี่ยต้องปีหนึ่งนะครับเรายังสามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ